สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอลิอีกแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวโอลิก็อยู่ที่ตูบเนาะอยู่ที่ตูบบ้านน้องอุบลพี่ลาพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ทางพ่อแฝดก็โทรหาบ่าวโอลิว่ามีภารกิจด่วนว่าซั่นภารกิจมาหาน้องอุบลพี่น้องเนาะก็คือน้องเพิ่นก็อยู่หลังบ่าวโอลิแล้วเดี๋ยวอายกล้องออกก่อนพี่น้องจังหน่อยเดี๋ยวจังเบิ่งเนาะก็คือบ่าวแฝดนี่จักมีหยังแหละบ่าวแฝดก็บ่ได้บอกแต่ว่าฮู้แต่ว่ามีภารกิจพี่น้อง อ่ะโอเคพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจักเล็กจักหน่อยเนาะเดี๋ยวเราสิไปพบพ่อกับน้องอุบลกันเลยเป็นจังไดท้องท้องใช้ใหญ่โตแล้วบ่เนาะพี่น้องบ่ได้เข้ามา สองสาม มื้อว่าซั่นซะจังไดก็สามารถคอมเมนต์ให้คำแนะนำได้เด้อพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเรื่องการดูแลเด็กน้อยการให้กำลังใจกันแล้วก็ตำหนิกันก็ตำหนิได้แต่ว่าก็บ่อยากให้รุนแรงปานใดพี่น้องเนาะเพราะว่าตำหนิน่ะได้อยู่แต่ว่าบ่อยากให้ด่าปานใดเพราะว่ามันสิมีผลกระทบต่อจิตใจของน้องเพิ่นน่ะนะเนาะโอเคพี่น้องไปไปรับชมน้ำกัน
อ่ะโอเคเนาะ
มื้อนี้ก็อยู่กับน้องอุบลอีกแล้วพี่น้องเนาะ
แม่น
หลังจากที่ สองสาม วันเฮาบ่ได้เข้ามาเฮาเองนะเจ้าเด้วันชื่อนี่บ่
พ่อแฝดพ่อแฝดได้เข้ามาอยู่เมื่อวานนี้
อือเอ้าสบายดีน้องล่ะสบายดีเด้
โดยสำบายดี
อโอ้เป็นจังได๋สุขภาพสบายดีบ่
เนาะ
โดยก็สำบายดีอยู่
สบายดีอยู่ได้เราเว้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเฮาฮู้กันแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาบ่อยากย้ำดอก
สบายดีอยู่ แม่น
เนาะคือหลายๆคนก็เข้ามาถ่ายอยู่เนาะ
โดย
แม่น
โดยโดยโดยก็คือเราเปิดประเด็นไปแล้วพี่น้องน้องเพิ่นก็ก็หลายคนอยากรับเป็นพ่อได้นี่
แม่นหลายคนอยู่เด้เบาหลี
อืมหลายคนเพิ่นอยากรับเป็นพ่อแต่ว่าตัวน้องเองก็ยังสิคุยเบิ่งก่อน
โดยแม่นก็คุยเบิ่งก่อนนั่นล่ะ
เนาะ คุยเบิ่งก่อนเพราะเพราะว่าเราก็
คุยเบิ่งก่อน บ่แน่ใจ
อืม
เนาะ
แน่ใจคนใดที่จริงใจกับเราแท้
แม่นแม่นแม่น
โดย
เพราะว่าเรา
เฮ็ดหยังน่ะก็
เพราะว่าเราบ่ฮู้เด้
แม่น
ว่าหมู่สิรับเราได้จำใดเนาะ
โดย
แม่น
เพราะว่าเราก็เป็นแบบนี้แล้วเนาะล่ะ
แม่น โดย
เออน้องอุบลนี่แล้วก็
ก็คือน้องเพิ่นเว้าหั้นแหละ
อันนี้
เมื่อวานนี้ก็ข้อยก็ได้ถามแล้วน้องเพิ่น
โอ้เพิ่นว่าอะไรน่ะ
โดย
น้องเพิ่นว่าก็ให้เวลามันพิสูจน์หั้นนะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าว่าสิรับเป็นพ่อก็อยากให้คุยกันไปก่อนเนาะ
โดยแม่น
ถ้าถามน้องเพิ่นอ่าคลอดลูกคลอดหยังหั้นนะเรา
โอ้ถามเพิ่นเขาลูกเขาเต้า
แม่นถามเพิ่นคลอดลูกคลอดลูกคลอดเต้า
ต้อง
ในระยะเก้าเดือนเนาะ
โอ้ว่าง่ายๆซะ
ก็คุยกันไปก่อนลมกันไปก่อนหั้นนะช่วงนี้หั้นนะ
โดย
ว่าสิ
อืม
อ่าเข้ากันได้บ่หรือว่าสิจั่งใดหั้นนะอันนี้น้องเพิ่นก็บ่แม่นว่าสิมีคนรับเป็นพ่อแล้วน้องเพิ่นสิตกลงโลดก็บ่แม่นเนาะก็ต้องคุยกันไป
โดย เอาโลด เนาะ
โดยเราก็ต้องคุยกัน
ก่อนเนาะ
เพราะง่ายชีวิตน้องผิดพลาดมาแล้วจำเป็นได้ต้องระวังก่อนเก่า
ไปก่อนนั่นแหละ โดย
แม่น
ซั่นซะมื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่น้องหล่ะมื้อนี้
บ่ บ่ได้ไปไสมื้อนี้ หาก็ขึ้นมาแต่ลกหญ้าหว่างสิบโมงนี่
โอ
อื้
ได้ไปลกหญ้าอีกพี่น้อง
ม
โดย
ชีวิตของน้องเพิ่นนี่ก็โอ้ลำบากอะไรยังเป็นแนวนี้
แม่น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 
เนาะ แบบที่แรกก็บ่ได้อยากเปิดเผยให้ไผฟัง
โดย
แม่น
แต่สุดท้ายก็ได้เปิดเผยออกมาแล้ว
โดย
อืมติดตามพี่น้องแล้วก็ที่มาถ่ายทำนี่ทุกเฮาก็อยากให้มีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยน้องแหน่จักเล็กจักน้อยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่า
ก็มีทั้งแบบมีคนสงสารก็แบบ
หลาย
เห็นใจน้องอุบลกันหลายเลยบ่ดิ
คอมเมนต์เนาะ
แม่นทางคอมเมนต์ก็ได้
เจ้าบ่ได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์บ่ล่ะ
บ่ น้องก็บ่ น้องบ่มีเน็ตน้องบ่ได้เข้าเลย
โอ
โอ้
้
โทรศัพท์บ่มีเน็ตเนาะ
แต่ว่า
โดย
ก็ส่ำว่าเพิ่นทักมาโทรมาก็คือสิรับบ่ได้เด้อซะ
โดย แม่น
โอ
คอม้เมนต์ก็ส่วนมากก็มีแต่คอมเมนต์ดีๆแหละน้องหลาย
แม่น
โดย
ถือว่าผลเป็นบวกก็ว่าได้เนาะ
แม่น
ว่าเราก็บ่ฮู้ว่าการเปิดเผยความจริงนี่สิถูกด่าหรือว่าสิถูกอีตนเนาะ
แม่นก็ต้องยอมรับเนาะ
แต่ว่าก็ยอมรับว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นดีหลายเดะ
ดีหลาย
เพิ่นให้โอกาสคน
โดย
แม่น
เนาะเจ้าก็คันมีเน็ตก็เข้าไปอ่านเบิ่งให้เด้อ
โดย น้องก็เข้าไปเบิ่งเรื่อยอยู่
เออ
โอ้
พี่น้องเนาะ
เข้าไปส่องเบิ่งอยู่เรื่อยๆแต่ละช่องก็เนาะ
โดย
คอมเมนต์เป็นจั่งใดหั้นนะ
แม่น
อืมเนาะ
ก็คืออันเว้าพื้นน้องเพิ่นท้องนี่บางบางคนว่าเว้าสามเดือนบางคนเว้าห้าเดือนก็คืออัน
แม่น
ยังยังบ่ได้ตรวจเบิ่งอีกเนาะ
แม่น
โดย
แบบว่าไป
ตัวนี้แหละ
แม่น
ตรวจ
เอฟ ซี เพิ่นก็งงๆอยู่หั้นนะ
เพราะว่าอันบางคนเพิ่นเว้าว่าห้าเดือนได้ไปตรวจหม้องหนึ่งบัดเนาะ
แม่น
โดย
หม้องหนึ่งเพิ่นว่าสามเดือนอ่า
แม่นก็ที่แน่ๆนี่ก็
ก็เลยเว้า
ก็หลายคนเพิ่นก็ว่าบ่คือกัน
คือว่า
คือน้องเว้านั่นแหละ
แม่นเลยเว้ากลับไปกลับมาว่า
อืม
โดย
ซั่นซะเนาะ
อืม
ต่างแพทย์พยาบาลเพิ่นก็ต่างคนต่างตรวจ
แม่น
โดย
ว่าซั่นซะ
อืมก็คือน้องไปตรวจล่าสุดนี่อยู่ไสอยู่โรงพยาบาลบ่
โดย แม่น โรงหมอเมือง
โอ้เพิ่นว่าจักสัปดาห์ล่ะ
เพิ่นว่าก็ว่าสามเดือนคือว่านั่นแหละ
อันนี้ก็น่าสิบ่ผิดพลาดเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าก็
สามเดือน
เดี๋ยวถ้าได้ไปตรวจจึงเบิ่งอีกทีเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ได้หน้าตาก็
แม่น ก็ถ้าว่าถ้าเป็นห้าเดือนนี่น้องเพิ่นต้องรู้ก่อนสิมาเปิดคลิปอีกทีเนาะ
สดชื่นอยู่
โดย
น้องเพิ่นพอสิรู้แหละถ้าว่าโดนปานนั้นนะพี่น้องเนาะ
น่าจะท้องใหญ่กว่านี้
น้องแม่นท้องก็น่าจะใหญ่กว่านี้
จะได้เฮาบ่เป็นหมอเนาะ
แม่นเราก็เว้า
ว่า
เลาๆไป
แม่นครับผมเฮานี่จักเดือนได้ซั่นกี่โพน
นี่บ่ยังยังสามเดือนเนาะ
นี่ ไปหกเดือนโอ้ดีจ้ะ
บ่แฝดยังบ่มีกี่คนหรอก
กินข้าวกินน้ำกันยังหลับมื้อนี้
กับแกงหน่อไม้
โอ
กับแกงหน่อไม้
้
โดย
สุดยอดเด้นะ
แซ่บเดะนะ
แม่นสุดยอดเนาะ
กินตอนเที่ยงแกงหน่อไม้ร้อนๆสดโอ
โดย
้
ทางป้าเพิ่นแบ่งมาให้
คักได้พี่น้องเอ้ย โอ
เออ้อืมเวลาเจ้าไปกลางบ้านนี่หยังนี่เพิ่นก็มีคนเว้าอยู่บ่หรือเจ้าบ่ได้ไปกลางบ้านเลย
น้องบ่ได้เข้า
บ่กล้าไปบ่
โดย
โอ้
ว่าง่ายๆอายคนเนาะ
อืม
โดย
แม่นๆๆ
อายคนเลยพี่น้องเพราะว่าผู้สาวสดๆจริงๆเราได้เปิดคลิปไป
อืม แม่นแม่นๆ
เพื่อมันเป็นนั่นเนาะ
แม่น
เพื่อว่ามีลูกมีเต้าหั้นนะเพิ่นว่า
โดย
แม่น
แต่ก็ความผิดพลาดนี่ก็บ่มีไผอยากให้เกิดแต่จำเป็นต้องได้เกิดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้สุดยอด
แม่นได้เกิดแล้วก็ยอมรับ
ลกหญ้านี่ไปลกเบิดหมู่บ่
น้องลงไปลกกับแม่เฒ่า แม่เพิ่นไปเกี่ยวหญ้า
โลกก็ไม่พอ อ๋อ
เลี้ยงงัวเกี่ยวหญ้าหรือว่าเลี้ยงงัวบ่
โดย
อืม
แม่นก็สรุปแล้วนะมีคนอยากได้ลูกของน้องนี่ไปเลี้ยงอยู่เนาะ
โดยแม่น
แต่ว่าสิให้เพิ่นอยู่บ่นี่
น้องก็ตัดสินใจกับพ่อกับแม่แล้วว่าสิเลี้ยงเอาเองว่า
เออ้
โอ
สิเลี้ยงเอาเอง
โดย
บ่อยากให้เพิ่นเนาะ
โดย
โดย จั่งใดเพิ่นก็ได้เกิดมานำเราแล้ว
แสดงว่ามีผู้อยากได้ไปเลี้ยงพร้อมเนาะ
โดย
แล้วก็อยากมีผู้อยากอ่าเลี้ยงนำกันพร้อม
อืม
เนาะ
ว่าง่ายหลายคนอยากยื่นมือเข้าช่วยอยู่ตอนนี้
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าย้านน้องเพิ่นนี่บ่กุ้มบ่หุ้มลูกก็ว่าได้บางคนเพิ่นก็อยากผูกแขนเอาไปเลี้ยง
แม่น แม่น
โดย
เนาะ
อืม
แต่ว่าก็ยังตัดสินใจตอนนี้ก็ตัดสินใจได้อยู่แต่ว่าก็ในอนาคตอาจสิบ่แน่นอนปานใดอาจ
แม่น
โดยแม่น
สิมีผู้มาเลี้ยงช่วยบ่หรือว่า บางเทื่อเฮากล้าว่าว่าบ่ไหว
แม่น
มีผู้ใหญ่เพิ่นผูกแขนต่อก็ต่อแขนเอาก็มีเด้
แม่นแม่น
ก็บ่ได้ใดเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านเบาลิก็คือกัน
แม่น
แต่ว่าคนเพื่อนใกล้เรือนเคียงหั้นนะผู้เฮาเห็นมั่นใจว่าซั่นซะ
แม่น
ผู้ผู้เฮามั่นใจว่าลูกเฮาสิบ่ลำบากเลยล่ะนะ
ขอต่อแขนเอาไปเลี้ยง อืมเราก็ให้เพิ่นไปเลี้ยงก็ได้เนาะ
เนาะ แม่นสมมุติว่า
ได้ สมมุติเนาะพี่น้องเอ้ย
เป็นสมมุติเด้พี่น้องมันดรา
แม่น
โดย
ม่าอีกเด้นี่ว่าซำนี้ก็ได้
<laughs> แม่นก็แค่สมมุตินั่นแหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่ไหวอีหลี
แต่ว่าน้องเพิ่นเป็นแพงเนาะ
โดย
อืมมีลูกผู้เดียวก็เลี้ยงเอาแหล้วเนาะ
โดย
แพงแล้วจะได้ก็สู้ๆแหล้วเนาะ
อืม
โดยแม่น
ก็ได้เกิดมาแล้ว
แม่นๆๆว่าง่ายก็บ่แม่นสิมีแต่เจ้าผู้เดียว
อืม
โดย ก็หลายคนอยู่
ที่เป็นแบบนี้เห็นไหม
โดย
เนาะหลายคนอยู่
แม่น ก็มีแต่อยากให้กำลังใจน้องเพิ่นนั่นแหละ
แม่น
เนาะก็บ่อยากให้คิดแนวโน้นแนวนี้มันสิเป็นอ่าผลบ่ดีต่อเด็กน้อยในท้องได้เนาะ
อืม
พี่น้อง
เด็กน้อยในท้องอาจสิคิดหลายนำแม่บ่จัก
<laughs> อืม
น้องอุบลสาวน้อยแต่ข้าอั่นได้รู้ความจริงนี่ก็บ่ได้ค่อยได้เข้าบ้านเข้าไปซื้อของอิหยังก็บ่ได้ไปบ่
บ่ มีแต่แม่เพิ่นได้เข้า น้องบ่ได้เข้า
บ่กล้าไป
อืม
โดย น้องก็บ่กล้าเข้า
แม่เพิ่นบ่
ย้านเพิ่น
อืม
อายคนบ่เพิ่นน่ะ
เว้านำ เพิ่นก็อายเฮ็ดแนวใดเนาะก็ได้เกิดขึ้นแล้ว
อยากเฮ็ดแนวใดถ้าบ่เพิ่นก็
เออ
เพิ่นเป็นแม่แล้วเนาะเพิ่นก็น่าจะรู้นะอ้ายก็เพิ่นก็
โดย
แต่ว่าอายอายก็เราต้องยอมรับความจริงนะ
ยอมรับ แม่น
ชีวิตเราต้องเดินดำเนินต่อเนาะ
โดย
อืม ต้องดำเนินต่อชีวิตพี่น้องเนาะอ่าเรื่องมันเกิดมาแล้วก็มีแต่ว่ายอมรับมันว่าซั่นซะ
โดย
เอฟ ซี ก็ขอความอันนั้นเนาะบ่ให้คอมเมนต์รุนแรงหลายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่ามีผลกระทบต่อจิตใจของน้องเพิ่นว่าซั่นซะ
แม่น อยากให้คอมเมนต์ดีๆแหน่เนาะเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นแหน่
อ่า
แม่น
สิตำหนิจักหน่อยน่ะได้อยู่
แม่น
เนาะอืมพ่อไปใช้พ่อนะ
พ่อก็หาก็มาแต่เกี่ยวหญ้านำกันกับแม่หว่างหนึ่งนี่แหละ
โอ
อื้ ม
ก็แสดงว่าบ่ได้อยู่ได้เซาเด้ครอบครัวก็ได้
โดยแม่น
อืม
ก็ไปเกี่ยวหญ้าคุมื้อบ่ไปก็บ่ได้มีกินงัวก็
เนาะ โอ
อืม้
งัวหลายบ่ล่ะงัวน่ะ
งัวก็หกเจ็ดโตคือว่าหั้นแหละ
โอ้
อืมเจ็ดตัว
เอางัวเพิ่นมาเลี้ยงเดะ
โต งัวเพิ่นเลี้ยงบ่
โดย
อ๋อบ่แม่นงัวเจ้าของเองซั้นเนาะ
บ่แม่น
เลี้ยงแบบเลี้ยงเอาลูกมันนี่บ่
โดย เลี้ยงเอาลูก
อืม
รับเลี้ยงบ่แฟนเนาะ
แม่นรับเลี้ยงเอาลูกมันงัวนี่ก็ได้สมมุติว่าได้สี่ตัวก็ปันกันคนละสองตัว
โดย
อืมแต่ว่างัวนี่ถ้างัวใหญ่แล้วนี่ปีละตัวหนึ่งได้มันละคลอดนะ
แม่น
ก็สองปีแล้วจึงสองตัว
แม่นอยู่ก็เพราะว่าเราเลี้ยงหลายตัวเติบเดะ
แม่นว่า
แม่น
คิดว่าเจ็ดตัวนี่ก็
ไปจักปีเหรอ
แม่นสมมุติว่าเป็นแม่นี่สมมุติว่าตอนนี้มันตั้งท้องมันมานแล้วนี่อ่าหกตัวก็ปันกันคนละสามเลย
อ๋อแต่ว่าสมมุติว่าเราเลี้ยงมื้อใดมื้อหนึ่งเราได้หลายตัวแล้วเราก็แยกออกมาเลี้ยงในงัวเราแม่นบ่
แบบนี้หั้นนะ
โดย
แม่นคือสิทำนองนั้น
โอ้เป็นจั่งใดอันคาดไว้แล้วบ่ว่าเวลาคลอดนี่สิเฮ็ดจั่งใดนี่ห้องน้ำห้องในก็คือบ่ได้มีเนาะ
แม่นก็สิยาก
สิบ่
ก็
ลำบากหั้นแหละ
ลำบากบ่
น้องก็ยังบ่รู้อันนี้
จักสิคลอดเดือนใดเนาะ
โดย
แม่นห้องน้ำห้องในก็ได้
บ่รู้เลยลำบากแท้เดะเนาะพ่อแพทย์เนาะ
ลำบากอยู่แหละ
พ่อแพทย์อั่น
อืม
จั่งว่าซุเราบัดเคยเราบัดมีห้องน้ำเนาะ
แม่นเพราะว่า
เราบ่เคยปานนั้น
ถ้าคนที่แบบคนมีกับคนบ่มีนี่มันมันแตกต่างกันไดบ่โอ
เออคิดบ่ออกเนาะ
แม่นคิดบ่ออกได้เราเว้านี่มันแบบว่าเราเคยใช้
โดย
นึก
ชีวิตแบบหนึ่งมันก็กับอ่าพอกับความทุกข์ยากแล้วกับกับคนบ่มีมันก็
นึก เว้านึกนึกภาพบ่ได้
แตกต่างกัน แม่นพี่น้องเอ้ยใครที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วก็น่าจะเข้าใจดีเนาะเพราะว่า
โดย
ได้ยอมรับความลำบากมาแล้วก็ได้ผ่านมาแล้วก็ได้
น้องเพิ่นก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละเนาะ
อืม
เจ้าสิอายคนไปฮอดมื้อใดนี่
น้องคือว่านั่นแหละ อาย อายก็อายไปซี้แหละ อายก็เฮ็ดหยังบ่ได้แหล้วเนาะ
ท้าวชินพู้นแหล้วเนาะ
โดย
เจ้าเว้าง่ายๆตัดสินใจโลดบ่ต้องอายดอก เพราะว่ามันเกิดมาแล้วเนาะเราก็
แม่น
โดย
ยอมรับแล้วก็บ่ต้องบ่ต้องไปอายไปอีกชีวิตเรานี่นะแต่ว่ายอมรับกับมันว่าซั่นซะหมู่น่ะมัน
โดย
ว่าง่ายคนน่ะถึงเฮาสิบ่ผิดพลาดอีหยังมันก็มีคนหวังดีแล้วก็บ่หวังดีปะปนกัน
แม่นแม่นแม่น
เนาะ อันนี้ก็ความผิดพลาดอันนี้มันก็มีความโชคดีอยู่จังว่าเฮาได้ลูกได้เต้าเนาะ
แม่นโชคดีเดะข้อยว่า
แม่นแต่ว่ามันบ่ได้แม่นสิ่งที่เลวร้ายเฮาก็บ่ได้
แม่น
ไปขายยาบ่ได้ได้ถูกจับบ่แบบนี้น่ะเอออันนั้นน่ะก็อาย
แม่นมันเป็นเรื่องที่บ่ดีเดะน่ะ
เฮา แม่นเฮาบ่ได้ไปตีไผไปเฮ็ดกับไผเฮาบ่ได้ไปเว้าง่ายๆก็บ่ได้ทำร้ายไผ
แม่นแม่นแม่น
โดย
ว่าซั่นซะเนาะมันแค่เกิดจากความผิดพลาดและก็การบ่ป้องกันของเฮาเองว่าซั่นซะเนาะ
แม่น แม่นแม่น
ก็ยอมรับความจริงแล้วก็เดินต่อเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าพาน้องไปแจ้งความแน่ก็แบบว่าเว้าง่ายๆเนาะทำซุมเฮานี่เป็นเด็กน้อยบ้านนอกผู้หนึงว่าซั่นซะ
โดย โดย แม่น
แม่น
ก็บ่ฮู้เรื่องราวไปแจ้งความอีกอย่างก็เว้าอีหลีสิเว้าในคลิปนี้เล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องแต่ว่าอีกอย่างก็ทางด้านผู้นั่นน่ะเพิ่นมีลูกมีเมียแล้ว
โดย เพิ่นก็ได้ลูกได้เมีย
แม่น
แม่น
แล้ว
ถ้าว่าไปแจ้งนี่
เฮาบ่ อาจสิบ่บ่แน่พี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็โดนแล้วเด้ที่เพิ่นผิดพลาดกันมาเนี่ยนะ
โดย
แม่นแม่นแม่น
ถ้าเฮาไปแจ้งนี่ดีบ่ดีเด้
เพิ่นสิฟ้องกลับ
ทั้ง แม่นทั้งเมียเพิ่นเด้
เมียเพิ่นนั่นแหล้วสิฟ้องกลับ
เพิ่นเพิ่นฟ้องกลับแล้วยุ่งเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าถ้าถ้าตอนยังใหม่ๆอยู่นี่นะเออสามารถเฮาแจ้งได้เลย
แม่น แม่น
แต่ตอนยังใหม่ใหม่น้องก็บ่รู้คือว่านั่นแหละ
แบบว่าว่าง่ายๆก็บ่กล้าบอกพ่อบอกแม่ตอนนั้นก็เนาะ
โดย
ตอนที่เพิ่นมอมเหล้ามอมยา
โดย
เดี๋ยวเด็กน้อยบ่กล้าบอกพ่อบอกแม่ดอกร้อยทั้งร้อยเลย
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าบ่บอกสิจ้ะ
แม่น
อืม
ร้อยทั้งร้อยก็ย้านพ่อแม่ร้ายหั้นแหละ
แม่นบ่
เนาะแม่นบ่กล้าบอกพ่อบอกแม่ก็เข้าใจ
แม่นมันมีกะหลายกรณีได้บ่ว่าสิอันนั้นนะทุกประเทศ ที่เป็นแนวนี้
แม่น แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นอาจจะบ่ได้อ่าออกข่าวแบบนี้เนาะ
แม่น
โดย
เราก็เลยบ่รู้หั้นนะพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่น
ก็อย่างมันมันเกิดขึ้นแล้วก็อย่าง
แม่นก็มีแต่เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นนั่นแหละเนาะก็ให้เลี้ยง
อืม
โดย
ดูอ่าลูกเต้า
คนน้อยเนาะ
คนน้อยนั่นแหละเพิ่นได้อ่ามาเกิดนำแล้วก็ได้
เราบ่ได้ผิดหยัง
แม่นเพิ่นบ่ได้ผิดหยังเดะเนาะคนน้อยน่ะ
โดย แม่น
อืมว่าจะได้พอแฝดเฮามื้อนี้
มื้อนี้พ่อแฝดก็มีภารกิจเล็กๆน้อยๆหั้นล่ะ
โย
ก็มีทางอ้ายเพิ่นอยู่ฝั่งไทย
ส่วนได้ส่งกำลังใจมาให้น้องเพิ่นบ่
แม่นส่งกำลังใจแล้วเพิ่นก็แบบว่า
โตนบ่
อีโตนนี่แหละอีดูสงสารนี่แหละเห็นเออก็เข้าใจหัวอกของน้องอุบลหั้นนะเพิ่นก็บ่ได้หวังว่าอยากอั่นสิจีบสิหยังน้องดอกสิหยัง
อืม อ๋อ
โดย
น้องดอก
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ให้ด้วยอั่นความเอ็นดูสงสารนั่นแหละเห็นใจน้องเพิ่นเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้พ่อแพทย์นี่ก็
อืม
เป็นสะพานบุญให้แหน่เด้อพ่อแพทย์ว่าซั่น
อืม
นำไปให้น้องอุบลแหน่ว่าซั่นเงินจำนวนห้าร้อยบาทบ่
อืมสามแสนกีบเนาะ
แม่นครับพ่อแฝดก็ได้แตกเงินมาเป็นเงินกีบสามแสนกีบเนาะพี่น้องเอ้ยก็
โดย
บ่หลายนะน่ะ
ไว้ให้น้องซื้อนมซื้อจูกินบำรุงแล้วแต่น้องหั้นนะ
โดย
ใช้
ร้อยทั้งร้อยเลยว่าหรือว่ารถนี่เงินนี่น้องต้องได้ซื้อหมักพริกแป้งนัวเพราะว่าน้องเพิ่นนี่ต้องเอาแนวจำเป็นแล้วก็สำหรับครอบครัวนี่ก่อน
แม่น
เพราะว่าบ้านนอกเฮานี่นะท้องก็ตามมันบ่มี
ยากสิได้บำรุงบ่
คิดสิบำรุงเลย
แม่
นะ
โดย
นแม่นแม่นแม่น
เว้าอีหลีเว้าเลย
มันบ่คือครอบครัวที่พออยู่พอกินได
อืม
โดย
โอ้ยขนาดอันว่าง่ายๆก็เบาหลีเมียเบาหลีเองไงนะน้องน้ำนะ
แม่น
แบบว่าตอนท้องก็บ่ได้บำรุงไดแบบว่าเฮาก็ปล่อยธรรมชาติเลยมีแต่ว่าอยากกินหยังก็กินแต่แนวบ่ให้กินนะมันพิษแฮงตอน
อืม อืมแม่นแต่
แบบว่า
น้องแฝดก็กินนมอยู่สองแพ็ก
ยังบ่
แม่น้องแฝดน่ะ
อืมแบบว่ายังบ่เข้าใจแบบโภชนาการแบบนี้
นมแอนมัม อ๋อ
ว่าซั่นซะเนาะก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่พอรู้แบบว่าต้องกินหยังบำรุงบ่แบบนี้นะถ้ากินแนวที่มันไขมันหลายก็ไขมันเด็กอันนั้นกล้ามเด็กน้อยเพิ่นเว้านะ
แม่น
โดย
เป็นบักอึมักหยังบ่
แม่น
คือได้ยินอันผู้เฒ่าเพิ่นเว้าหั้นนะเพิ่นบ่อยากกินบักอึถ้าว่าลูกใหญ่แล้วหั้นนะ
อืมถ้าอันเฮานอนหลายก็ลูกน่ะสิออกยาก
แม่น
ลูกสิติดเพิ่นว่านะ
นอนหงายได้อีกเดะเพิ่นว่า
แม่น
ต้องนอนตะแคงเพิ่นว่า
แม่น
อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นเว้า
มันก็มีแบบนั้นแน่นะแต่ว่าเฮาก็บ่ห้ามบ่ฮู้หลาย
โดย
แม่นเราก็ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้าคร่าวๆหั้นนะ
แต่พอ ผ่านๆเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็อยากให้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้คำแนะนำ
อ่า คำแนะนำนำแม่นพี่น้องเอ้ย
อืม
ผู้ที่ว่ามีความรู้เนาะก็อยากให้ปรึกษาอ่าคอมเมนต์มาแนวใดที่ว่า
อืม เออ หรือว่าอยากฝากเงินฝากคำมาซื้อนมซื้อตัวใดให้น้องบ่ก็ยินดีเนาะ
แม่น
เออเดี๋ยวสิพ่อแฝดสิมอบแล้วบ่
แม่น
เดี๋ยวจะให้ทางพ่อแฝดมอบเงินเลยพี่น้องเนาะ
แม่น
สามแสนกีบไว้ให้น้องเพิ่นใช้แนวจำเป็น
แม่น
โดย
เพื่อซื้อแนวบำรุง
กินแนวบำรุงกินเนาะพี่น้องเอ้ยเอาน้องล่ะ
กิน เนาะ
โดย ขอบบุญขอบคุณหลายเด้อ
อ๋อพี่น้องน้องอุบลเพิ่นก็ได้เงินสามแสนแล้ว
แม่น
โดย
ก็ยินดีนำน้องเพิ่นเนาะ
แม่นก็ยินดีนำน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่าง่าย เอฟ ซี ฝั่งไทยนี่เพิ่นเป็นคนค่อนข้างมีน้ำใจแน่
มีน้ำใจข้อยว่า
อันนี้ก็เฮาบ่ได้ติ เอฟ ซี ฝั่งหลายได้แต่ว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยรับชมเฮานี่ส่วนมากจะหลาย
ว่า
หลายกว่า
โดย
แล้วเราเว้าไปตามความจริงหั้นนะตามที่ว่าเหตุการณ์มันอันนั้นเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย
มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์
แม่น แม่นเพิ่นเห็นครอบครัวที่ทุกข์ยากเพิ่นก็อยากช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาหั้นนะเราเว้าไปตามความจริงเลยที่ว่าเราอ่าเห็นมาแบบนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าติชมทางนั้นทางนี้เนาะโบ
อ่า แม่นแม่น ก็ เอฟ ซี ลาวก็มีเนาะเพิ่นคอมเมนต์ให้กำลังใจก็มี
แม่นก็มีแม่นผู้เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศอยู่พู้นก็เพิ่นก็ช่วยเหลือเข้ามาหลายเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าแต่ในในช่องอื่นในช่องพ่อแพทย์ก็เพิ่นก็มีอยู่
เนาะ
แม่น
นะมื้อนี้ก็เป็นจังไดอยากให้ทั้งน้องเพิ่น
ขอบบุญขอบคุณ
โดยจังได๋
น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางสะพานบุญแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นที่มาช่วยเหลือน้องก็ขอให้นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบมือมาขอให้ได้แก้วมณีโชคคงให้อย่ามาพานเด้อขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวยขอให้เป็นเศรษฐีพันล้านอยู่ดีมีแรงเด้อ
โดย
โดยเนาะ
โอเคบัดนี้ผมอ้ายก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อน้องหล่าเด้อ
แม่น แม่น
จังไดก็ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงนั่นแหละให้สู้ต่อไปเนาะ
โดย โดย
อืมก็บ่ต้องคิดหยังหลายเด้อน้องหล้า
ก็คือ คืออ้ายเว้าแหละบ่ต้องอายไผเฮาก็
โดย
แม่น
ใช้ชีวิตของเฮาไป
โดย
อายหลายก็บ่ได้เพราะว่าสิเฮ็ดให้เฮาทุกข์ใจนะเพราะว่าต่างคนเฮาก็บ่ได้เฮ็ดผิดต่อไผเฮาบ่ได้ไปเอารัดเอาเปรียบไผ
แม่น แม่น แม่นแม่นแม่น
ก็สิได้อายผู้นั้นผู้นี้เนาะ
แม่น
เอาโอเคทั้งอ้ายสองคนก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนจังใดก็สบายดีเด้อน้องหล่าเด้อ
โดย โดยสบายด
สบายดีน้องหล้า
ี
เอ้ยโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้เบาลิกถ่ายทำสำเร็จแล้วจังใดก็ขอบุญขอบคุณทางพี่น้องทางฝั่งไทยที่เพิ่นได้ฝากเงินมาให้น้องอุบลเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบาลิคือเก่าพี่น้องสบายดีสบายดี